ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่า portrait ของกล้องในเครื่องซัมซุงมันคืออะไรใช้งานยังไงแล้วมีไว้ทำอะไรเหรออันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง อ่านถูกอ่านผิดก็ไม่รู้ไอ้ portrait อะไรเนี่ยนะช่างมันเถอะ portrait อะไรเนี่ยนะพี่ช่างมันโอ้ภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงอย่าเอานิยายเลยกับภาษาอังกฤษของผมนะพี่นะ อันนี้มันอยู่ในกล้องเป็นฟังก์ชัน หนึ่งที่มีเอาไว้ให้คุณถ่ายรูปสวยๆอ่ะคุณเคยสังเกตไหมเวลาเขาถ่ายรูปนางแบบลงนี่ไอ้ภาพสวยๆที่เขาถ่ายทำไมเขาถ่ายแล้วสวยๆทำไมเราถ่ายแล้วไม่สวยเลย อันนี้เนี่ยเขาก็ถ่ายจากกล้องตัวเป็นแสนเป็นล้านเขาอะนะพี่มันถ่ายมันก็สวยอยู่แล้วนะอันนี้แต่ว่าฟังก์ชันแบบนั้นน่ะ ทางซัมซุงเขาก็พยายามเอาใจลูกค้านะเอามาใส่เอาไว้ในเครื่องไว้คุณใช้งานอันนี้ทดสอบลองเล่นดูสิก็คุณก็จะเห็นความแตกต่างเอามาทำให้ดูก็ได้มันจะไปยากอะไรมาคุณลองทดสอบดูถ่ายเนี่ยนะเราลองเข้าไปในกล้องเข้าไปในกล้องนะพี่นะเปิดกล้องขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ <coughs> ขยับสักนิดนึงนะพี่นะอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้คุณเลือกอันนี้ถ่ายรูปแบบธรรมดาอันนี้แบบ portrait นะพี่อันนี้เราจะถ่ายแบบธรรมดาก่อนหนึ่งครั้ง เราก็เอานิ้วเราเนี่ยนะแตะลงไปบนของที่เราต้องการจะถ่ายทดสอบจึ๊ก แล้วเราก็กดถ่ายแชะ โอเคไหม หลังจากนั้นเราก็ลองทดสอบด้วยการไปที่นี่ portrait ของเขาเนี่ยนะช่างมันเถอะกดจึ๊กลงไป จากนั้นเราก็เอานิ้วเราเนี่ยนะ ไปแตะบนของที่เราจะถ่ายสักเที่ยวหนึ่งให้เขารู้ว่าเราจะถ่ายอันนี้นะพี่นะแล้วก็กดถ่ายแชะนี่ หลังจากนั้นเราก็ไปดูรูป อันนี้แหละพี่แบบเนี้ยเขาเรียกว่า portrait คือ มันจะเบลอข้างหลังให้เราแล้วก็ทำให้ของที่เราถ่ายเนี่ยมันโดดเด่นดูดีมีสง่าราศีขึ้นมาได้ทันที แต่ก็ยังไม่ชัดอยู่ดีอันนี้อาจจะต้องถ่ายหลายเที่ยวหน่อยเพื่อให้มันชัดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปลองทดสอบดูแต่ช่างมันเถอะเอาเป็นนิยายให้ดูนึกว่า มันคืออะไรแล้วเราลองไปดูรูปถ่ายที่เป็นรูปธรรมดาลองรูปธรรมดา คุณก็จะเห็นว่ามันชัดทุกมุมเลยชัดทุกอย่างเลยนี่ขนาดรูปนี่มันยังชัดเลยอ้าวแล้วทำไมมันไม่ชัดเมื่อกี้นี้คือถ่ายให้ดูดีอะพี่ให้มันดูสวยๆคือดูสวยๆไม่จำเป็นต้องชัดก็ได้คือถ้าสวยถ้าชัดมันจะไม่สวยเข้าใจไหม <laughs> เวลาถ่ายของมันอย่างที่ถ้าถ่ายแล้วมันชัดมันไม่ค่อยสวยหรอกนะแต่ว่าถ้าถ่ายแล้วไม่ชัดบางทีมันดูสวยประมาณนั้นมันดูดีไหมล่ะรูปนะมา เอากลับมาทำไมเล่าที่กล้อง มันก็ มันก็ดูดีขึ้นเห็นไหม ยกตัวใหญ่สักอันหนึ่งอันนี้ไปถ่ายในตอนนี้ถ่ายต้นไม้เราก็ถ่ายในที่สว่างใช่ไหมเราลองไปถ่ายในที่มืดๆดู ลองถ่ายในที่มืดๆอันนี้ถ่ายแบบ portrait โอเคไหมคุณก็จะเห็นว่า ช่วงอย่างอื่น มันเบลอไหม มันก็ไม่ค่อยเห็นสีสันนะมันไม่ค่อยเห็นภาพแต่ถ้าเป็นถ่ายธรรมดาคุณลองเทียบดูนะอันนี้แบบ portrait นะถ้าถ่ายธรรมดาแบบเป็นกล้องรูปถ่ายแบบธรรมดา สีสันมันเป็นยังไง มันจะแบบ ด้านๆหน่อยด้านๆหน่อยมันไม่มีมิติอ่ะมันไม่สวยอ่ะเนี่ยแต่ถ้าถ่ายแบบ portrait มันดูดีขึ้นเห็นไหมมันดูดีขึ้นเห็นไหมมันดูดีขึ้นเห็นไหม อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีให้คุณเล่นน่ะอันนี้คุณก็ไปลองเล่นดูเมื่อกี้นี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้มัน นี่อันหนึ่งเนี่ยถ้าถ่ายแบบ portrait หนักๆเลยก็มันก็จะเบลอเบลอด้านข้างเห็นไหมด้านข้างมันจะเบลอเบลอแต่มันชัดอยู่ตรงกลาง อันนี้มันก็ปรับได้ประมาณหนึ่งนะเราลองมาที่รูปแรกเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเราก็แตะไปที่รูป เขาก็จะมีให้คุณเล่นอีกเดี๋ยวสิ ไม่ เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ย้อนกลับกันโอเคเวลาเราแตะที่รูปเนี่ยนะเราก็จะเห็นคำว่านี่ เปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลังอันนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้นะโดยการกดลงไปบนเปลี่ยนเอฟเฟกต์กดจึ๊ก เขาก็จะให้คุณแบบเนี่ยมันสามารถมาปรับมาแต่งได้นะจะเอาเบอร์เอาอะไรยังไงเนี่ยนะแล้วก็มีนี่อันนี้มีจุดเนี้ยมันสามารถลากได้อันนี้เราเปิดไว้เต็มรูปแบบเลยเปิดไว้เต็ม7เลยนะเราก็สามารถลูดให้มันน้อยลงได้โดยการเอานิ้วเราเนี่ยนะแตะค้างไอ้ที่ปุ่มตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็ลากกลับไปลองดู จืด ภาพมันก็จะใสขึ้นเห็นไหมมันก็จะชัดขึ้นเบลอน้อยลง แล้วเราเบลอเต็มรูปแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบมาเลือกแบบอื่นดูบ้างในการเราลองมาเลือกอันนี้ก็แล้วกันลองดูจึ๊ก มันก็แบบโอ้โห โอ้โห โอ้โห แล้วเราไปกดใช้งานกดใช้งานกดใช้งานจึ๊ก มันก็จะแบบโอ้โหภาพเราดูแบบ อลังการเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้มันปรับได้นะพี่มันไม่ใช่ปรับไม่ได้ดิ ต้นไม้ต้นเล็กเราก็จะแบบโอ้โหดูชัดคือมันชัดอยู่อย่างเดียวอย่างอื่นมันก็จะแบบเบลอเบลอแบบ เบลอแบบสวยๆอ่ะสวยๆอ่ะสวยๆทุกอย่างมันไม่สวยเท่าเราเราสวยสุดเราก็ถ่ายตัวเราเนี่ยนะเราสวยสุดเราก็เอาตัวเราชาตินอกนั้นเบลอไปให้หมดเลยเบลอแบบโอ้โหอลังการอะไรเงี้ยอันนี้มันมีให้เราเล่นแตะลงไปที่ภาพเนี่ยมันก็จะมียังมีอยู่นะมันไม่ได้ปรับแล้วเปลี่ยน ไปเลยในทันที มันก็จะมีอย่างอื่นอีกเราลองไปเล่นอย่างอื่นดูกดอันนี้ ก็จะแบบ <coughs> เบอร์ไม่สวยอะไปอ่านที่2ดีกว่านี่ spin คืออะไรเหรอ spin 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 ปิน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 ไม่รู้จักเว้ย <laughs> จ้างมาเถอะอันนี้ดีกว่าโอ้โหอันนี้มันแบบโอ้โห เอาแรงไหมเอาแรงมากๆก็เอาสุดเลยสุดแรงมากๆก็จะแบบมันก็จะชัดอยู่อย่างเดียวตรงกลางนี่แหละ ที่เราถ่ายแล้วก็กดใช้งานไม่มีอะไรมากมายอันนี้ก็ให้คุณเล่นอ่ะ เล่นกับการ ใช้งานภาพอันนี้มันน่าจะอยู่ในกล้องคุณอย่างเดียวตอนแบบนี้นะแนะนำว่าถ้าอยากจะได้อาจจะต้อง ส่งออกไปให้เป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ละพี่มาอันนี้ <coughs> ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีในกล้องของเขาแล้วก็มันก็สามารถปรับแต่งได้โดยที่คุณเข้าไปในแกลเลอรี่ของเครื่องคุณเนี่ยนะไปที่รูปภาพแต่ต้องถ่ายแบบ portrait นะถึงจะมีนะถ้าถ่ายแบบธรรมดามันไม่มีเราลองไปดูก็ได้นะถ่ายแบบธรรมดากดที่ภาพมันไม่มี มันไม่มีเอฟเฟกต์เห็นไหมมันไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดไปกดที่ภาพตรงนี้มันมีเนี่ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์เห็นไหมมันมีต้องถ่ายแบบ portrait แล้วถึงจะมีถ้าถ่ายแบบธรรมดามันไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ่ายมาแล้วก็ยังปรับยังแต่งยังจูนยังอะไรได้อีกยังมี modify <laughs> รูปภาพเอาให้สวยอ่ะนะแม้เราจะไม่สวยแต่เราต้องทำให้เราสวยให้ได้โดยการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์โอ้โหส่งไปให้เขาดูกลับมาดูตัวจริง กลับไปนั่งดูรูปหันมาดูตัวจริงทำไมมันต่างกันมากขนาดนี้ <laughs> ก็ ก่อนจะถ่ายแล้วส่งให้ใครก็เอาสวยอะได้นะพี่แต่ว่า นะ ประมาณหนึ่งครับพี่ ไม่ใช่ส่งไปหลอกคนอื่นโอ้โหสวยน่าดูเจอตัวจริง ประมาณนั้นแหละโอเคอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในกล้องลองไปเล่นดูสิ แนะนำว่าถ้าคุณมีผมแนะนำให้คุณลองเล่นดูคุณก็จะแบบเวลาเราไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเรามีความรู้สึกว่า เดี๋ยวเราถ่ายแล้วทำไมมันไม่สวยเหมือน มืออาชีพเขาถ่ายเลยอะไรเงี้ยนะถ้าคุณมาเจอฟังก์ชันนี้ของเครื่องคุณอาจจะโอ้โห น่าจะดีขึ้นก็ได้ฝีมือเราอาจจะดีขึ้นก็ได้ ประมาณนั้นแหละเอามาฝากกัน สำหรับในเครื่องอันนี้เราอยู่ใน Samsung A50 นะจ๊ะสำหรับเครื่องอื่นคิดว่าน่าจะมี ถ้าไม่ถูกจนเกินไปนะพี่ถ้าพี่เครื่องถูกมากๆก็อาจจะไม่มีก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้จับเครื่องพี่ผมไม่รู้แต่เครื่องแพงๆมันน่าจะมีนะนี่เครื่องผมมันกลางๆนะประมาณนี้แหละมาฝากกันพอแล้วแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ